だって消せない夢も止まらない今も誰かのために強く
แรกๆแม่ก็ไม่ได้ดูนะทุกคนแม่คิดว่าการ์ดอยู่ด้านหลัง สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะทุกคนก็จะเป็นเบงโก ปู ปูรุ อาจจะเป็นเหมือนขนมปังนะทุกคน นี่ค่ะของดาบพิฆาตอสูรทุกคนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นดาบพิฆาตอสูรช็อกโก้ ช็อกโกครีมอันนี้เป็นช็อกโกครีมอันนี้ก็ช็อกโกครีมค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเซนอิสึนะทุกคนตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่มี Kimetsunoyaiba ที่ติดอยู่ตามโลโก้นะทุกคนโลโก้ขนมหรืออะไรก็แล้วแต่ ขายดีมากแล้วก็แพงมาก เมื่อเช้าแม่ไปเห็นนะช็อกโกแลตบางตัวนะราคาอยู่ที่แบบห่อหนึ่งนะทุกคนร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบคือแบบแพงมากอันนี้เนี่ยก็ถือว่าแพงนะ อันนี้ก็ประมาณ ร้อยหกสิบเยนนะทุกคนร้อยหกสิบเยนก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทนะทุกคนก้อนนี้สี่สิบแปดบาท นี่ทุกคนดูก้อนนี้สี่สิบแปดบาททุกคน นี่ค่ะเรามาชิมกันเลย แม่ชอบเนซุโกะเรามาแกะเนซุโกะกินกันก่อนดีกว่า ว้าวเสียงดังนิดหน่อย เรามาชิมเนซุโกะกันเลยรสชาติเป็นยังไงแรกๆแม่ก็ไม่ได้ดูนะทุกคนแม่คิดว่าการ์ดอยู่ด้านหลังแต่การ์ดไม่มีมีแต่ขนม แต่ไม่เป็นไรนี่ค่ะ ก็ ก็จะเป็นแม่คิดว่านะมันก็จะเหมือนคัสตาร์ดเค้กบ้านเราอะทุกคน แต่คัสตาร์ดเค้กบ้านเราก็ห้าบาทเนาะ อันนี้ก็จะก้อนใหญ่หน่อย มีการโมมาด้วยก้อนใหญ่หน่อยอืมเรามาชิมกันเลย นี่ค่ะเรามาชิมกันเลยทุกคน อุ้ยนุ่มมากเค้กเขานุ่มมากทุกคน ทุกคนดูไส้ครีมของเขา ว้าวครีมทะลักมากทุกคนดูดิ ครีมแบบทะลักเวอร์ อุ้ยพูดถึงก็ ก้อนหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทก็ก็คุ้มของเขาอยู่นะนุ่มมากทุกคนนุ่มโอ้โหแล้วครีมแบบ ทุกคนเป็นครีมเหมือนครีมลาวาเลยอะทุกคนดูดิ แบบ เยอะมากนี่ค่ะอ่ามีตารากิมา อือหือ อร่อยมาก ตอนนี้แม่ตามหาไอ้นี่อยู่ ของดาบพิฆาตอสูรมันจะเป็นโกโก้ มันจะเป็นเหมือน นะไอโกโก้เย็นน่ะทุกคนคล้ายๆโกโก้เย็นจะทำเหมือนกาแฟนี่แหละแต่เป็นโกโก้แต่เป็นของดาบพิฆาตอสูรนะทุกคน เพราะว่าแม่ชอบลายการ์ตูนที่แก้วมัน แก้วมันลายสวยมากทุกคนจะบอกให้ นี่ค่ะ ทุกคนดู ยั่วมากแต่ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยของเขาอะอร่อยอร่อยกว่าคัสตาร์ดเค้กบ้านเราเยอะ แบบ ละลายในปาก ละลายในปากมากๆนุ่มมากๆชิ้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดบาทนะ ร้อยหกสิบ เยนรวมภาษีแล้วก็ ร้อยหกสิบแปดเยนค่ะทุกคน อ่าอืม อร่อยมาก อะไรที่เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรแม่ก็จะพยายามหามาให้ดูนะทุกคน แต่ชิ้นไหนที่แพงหน่อยก็ ต้องรอป้าอนุญาตนะคะ บางชิ้นก็แพงเวอร์แพงแบบ ชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย ราคาร้อยห้าสิบราคาสองร้อยราคาหกร้อยขนมแบบแค่ขนมมาทุกคนแต่ไอแล้วก็เมื่อเช้าแม่ไปเจอเสียดายแม่ลืมถ่ายรูปมาให้ดู เยลลี่ เยลลี่ที่ปกติเราซื้ออยู่แค่สามสิบบาท พอมีดาบพิฆาตอสูรเท่านั้นแหละทุกคนร้อยห้าสิบ แม่เลยแบบอ่ะ เดี๋ยววันหลังให้ป้าใจดีก่อนเดี๋ยวแม่ไปหามามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตะด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่อิงนะคะทุกคน
だって消せない夢も止まらない今も誰かのために強くなれる。
ที่สุดแล้ว